ญาติข้องใจนะคะนำศพบุกศาลากลางร้องผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรค่ะหลังจากที่ลูกสาวนะคะคลอดลูกแล้วเสียชีวิตที่โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะ นางสาวณัชนกจินาอ่อนและนายนิคมจินาอ่อนพร้อมด้วยญาติพี่น้องของนางสาวปนัดดาปิ่นแก้วพนักงานบริษัทเอกชนในพื้นที่จังหวัดชุมพรที่เสียชีวิตหลังจากผ่าตัดทำคลอดบุตรสาวโดยญาติยังคงติดใจในส่วนของ การเสียชีวิตกระทันหันและมีข้อสงสัยหลายอย่างเนื่องจากก่อนหน้านั้นค่ะผู้เสียชีวิตมีสุขภาพร่างกายปกติสมบูรณ์ไม่มีโรคประจำตัวใดๆได้เดินทางมายังศาลากลางจังหวัดชุมพรพร้อมนำลงศพติดป้ายขอความเป็นธรรมให้แก่ผู้เสียชีวิตมายื่นหนังสือร้องเรียนแก่นายวิสาภูลสิริรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัด ชุมพรนะคะรวมไปถึงซึ่งได้มอบหมายให้กับทางปลัดจังหวัดชุมพรเป็นตัวแทนในการรับมอบหนังสือร้องเรียนโดยมีป้องกันจังหวัดชุมพรและนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชุมพรร่วมรับฟังปัญหาเรื่องดังกล่าวค่ะ
ค่ะทางด้านของครอบครัวผู้เสียชีวิตก็ได้เปิดเผยด้วยนะคะว่านางสาวปนัดดาตั้งครรภ์เป็นท้องแรกซึ่งแพทย์โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์นัดคลอดและพักฟื้นเฝ้าดูอาการในเช้าวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาจนกระทั่งช่วงเย็นลูกสาวได้โทรบอกแม่ว่าหมอให้ยาเร่งสอดหนึ่งเม็ดซึ่งไม่มีอาการเจ็บแต่มีอาการหน่วงท้องน้ำไม่เดินแต่ปวดฉี่บ่อยอาการอื่นๆยังปกติดีจนกระทั่งเวลาสี่ทุ่มน้าสาวค่ะได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลโดยหมอบอกว่าให้ทำใจซึ่งขณะนั้นแพทย์กำลังปั๊มหัวใจหลานสาวหลังผ่าตัดทำคลอดแล้วพอเห็นสภาพหลานสาวก็ทำใจไม่ได้เพราะก่อนหน้านี้ยังปกติดีทุกอย่างเด็กในท้องค่ะดิ้นปกติจนกระทั่งเวลาประมาณห้าทุ่มกว่าๆหลานสาวก็ได้เสียชีวิตลงส่วนเด็กรอดค่ะแต่อาการยังน่าเป็นห่วงอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดเบื้องต้นหมอได้ชี้แจงว่าการเสียชีวิตมาจากสาเหตุน้ำคร่ำท่วมปอดญาติถามกลับค่ะว่าเพราะอะไรถึงน้ำคร่ำท่วมปอดแต่ไม่มีคำตอบจากคุณหมอค่ะและในหนังสือรับรองการเสียชีวิตยังระบุไม่พบสาเหตุอีกอย่างในเอกสารรายงานชันสูตรพลิกศพของสภ.เมืองชุมพรระบุเวลาการเสียชีวิตวันที่ สิบเก้า ตุลาคมเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบสี่นาทีซึ่งไม่ตรงกับการเสียชีวิตจริงคือเวลาห้าทุ่มกว่านั่นเองค่ะ
หลังจากนั้นค่ะญาติของผู้เสียชีวิตที่มีการส่งศพไปชันสูตรที่โรงพยาบาลศิริราชเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในหนังสือรับรองการตายของโรงพยาบาลศิริราชระบุสาเหตุการตายว่าสภาพสภาพลิ่มน้ำคล่ำอุดตันในกระแสเลือดค่ะพร้อมได้ตั้งศพสวดอภิธรรม หก คืนและเผาจำลองในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาระหว่างนี้ขอเก็บ ศพของนางสาวปนัดดาไว้ก่อนโดยยังไม่เผาจนกว่าจะได้คำตอบที่ชัดเจนจากโรงพยาบาลทางด้านของสาธารณสุขจังหวัดชุมพรได้กล่าวรับทราบเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะแล้วก็จะได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงรอผลจากการตรวจชันสูตรที่โรงพยาบาลศิริราชอย่างละเอียดเพื่อคลายปัญหาข้อสงสัยแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตให้รับทราบขณะที่ญาติผู้เสียชีวิตค่ะก็ได้ร่ำไห้หลังเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวและไม่ได้รับคำขอโทษจากโรงพยาบาลแต่อย่างใดเลยค่ะ